นี่แหละครับพี่ๆ หนุ่มเขมรเหยียบธงชาติไทยอีกแล้วครับพี่ๆนะ งานนี้ออกมาเต้นแล้วก็ใช้เท้าเหยียบธงชาติไทยนะท่านผู้ชม คนเขมรนี่ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับ ไม่เลิกลบหลู่ธงชาติไทยนะครับนะ พวกนี้นิสัยพฤติกรรมนะครับต่ำนะครับนะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนะครับ บ่าวกีต้าร์บอกเลยว่าจะตามให้สุดครับหนุ่มเขมรคนนี้เนาะ บ่าวกีต้าร์ได้ไปตามให้สุดแล้วนะท่านผู้ชมพี่ๆครับ หนุ่มเขมรที่เหยียบธงชาติไทย ย่ำยีธงชาติไทยนะครับ ล่าสุดกรรมตามสนองหนุ่มเขมรคนนี้แล้วครับพี่ๆ สุดท้ายไฟไหม้บ้านมันแล้วท่านผู้ชม นี่แหละครับ ผลกรรมที่มันได้ก่อกับธงชาติไทยกับเลือดเนื้อบรรพบุรุษของไทยนะครับ สิ่งที่เขมรไม่รู้คือการศึกษาการสั่งสอนจากผู้นำนะครับ มันก็เลยทำให้พวกเด็กพวกวัยรุ่นพวกคนเฒ่าคนแก่ในเขมรไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนะครับ เพียงคิดแต่ว่าเออนี่เป็นธงชาติของเสี่ยมนะ นี่เป็นของเสี่ยมนะ ของสยามนะ เราต้องเอามาทำให้มันโกรธทำให้มันแค้นนะครับนะ แต่ฟังไว้นะคนเขมร การที่เอาธงชาติไทยมาย่ำยีมาเหยียบนะครับ ใช้เท้าใช้ตีนใช้น้ำลายถุยใส่เนี่ย มันไม่ได้ทำให้คนไทยเนี่ยเขาจะไปโกรธไปแค้นอะไรคนเขมรนะ เขามองว่าเขาสงสารคนเขมรมากกว่านะครับ ที่สร้างความเกลียดชังภายในประเทศนะครับ แล้วก็สั่งสอนลูกหลานในทางที่ผิด สั่งสอนประชาชนในทางที่ผิดนะครับ ให้ย่ำยีธงชาติประเทศอื่นนะครับนะ แล้วทั่วโลกเขาก็จะมองว่าเขมรไม่มีการศึกษา ประเทศนี้เป็นหน้าขบขำต่อชาวโลกนะครับ มองไปทางไหนก็อับอายอายขี้หน้านะครับ เพราะว่าประเทศตัวเองสร้างความเกลียดชังสร้างประวัติศาสตร์เหยียบธงชาติไทย เหยียบธงชาติคนอื่นนะครับ ทั้งที่สินค้าไทยเงินบาทไทยนี่ก็โอ้โหเลี้ยงชีวิตเลี้ยงชีพคนเขมรมานับพันนับล้านคนนะท่านผู้ชม แต่ก็ยังไม่สำนึกนะครับนะ ยังไม่สำนึกในบุญคุณของสินค้าไทยของอาหารไทยนะ ยังสามารถที่จะเอาธงชาติไทยไปเหยียบนะ ดูครับ ขนาดประเทศลาวเป็นประเทศเล็กๆ ยังไม่สามารถที่จะเอาธงชาติไทยมาเหยียบได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนลาวนะครับเขามีการศึกษาเขามีคนอบรมสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กนะครับนะห้ามเอาธงชาติประเทศอื่นหรือว่าธงชาติของประเทศเรามาเหยียบย่ำนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตหรือว่าครอบครัวบ้านเรือนมีอันเป็นไปล่มจมพังพินาศนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าธงชาตินี่กว่าจะได้มาเป็นธงชาติแต่ละชาตินี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับชาติลาวชาติไทยนะครับเวียดนามจีนอะไรต่างๆนี่เขามีนะถ้าไปทำที่จีนถ้าเอาธงชาติจีนมาทำแบบนี้นะเขมรไม่ได้อยู่ในประเทศแน่นอนนะดีนะนี่ยังเป็นธงชาติไทยเนี่ยคนไทยเขาก็นะจ่อฟ้องนะครับนะจ่อฟ้องศาลโลกนะกับพฤติกรรมของเขมรที่ทำกับธงชาติไทยแบบนี้นะบ่าวกีตาร์บอกเลยว่าหนุ่มเขมรคนนี้กรรมหนักนะครับนะล่าสุดนี่ก็ไฟไหม้บ้านนะครับไม่มีที่อยู่แล้วท่านผู้ชมน่าสงสารมากครับพี่ๆเนาะนี่แหละครับเขาเรียกว่ากรรมตามสนองสุดท้ายเหยียบธงชาติไทยไฟก็ไหม้บ้านตัวเองนะครับนะไม่มีที่อยู่เป็นไงทำไมไม่ไปขอไอฮุนเซนนะครับไม่ไปขอนางมาลีสุดที่รักของคนเขมรนะครับนี่แหละเขาว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นตามสนองนะทุกคนพี่ๆทุกคนมีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานนะครับอย่าไปหาทำนะมีญาติพี่น้องก็ต้องบอกสอนนะครับเราอย่าไปหาเหยียบธงชาติประเทศอื่นนะครับมันไม่มีใครมองว่าเป็นคนดีนะครับเขามองว่าไม่มีการศึกษาไม่มีการสั่งสอนจากผู้นำจากพ่อแม่เนาะบอกกีตาร์จะให้มาดูภาพไฟไหม้ของบ้านหนุ่มเขมรคนนี้กรรมตามสนองท่านผู้ชมนะครับนะ
แม่โมเจ็ดไอ้เจ็ดมีมาเจ็ดเลยทำไมเตะเลยมันเจ็บเลยเจ็บมันน่าจะช่วยโหลังตึกก็ไม่น่าสกตี
นี่แหละครับพี่ๆสุดท้ายก็หนีไม่รอดนะครับนะถึงคนไทยจะไม่ได้จัดการมันนะครับแต่แต่เวรกรรมจัดการแทนแล้วท่านผู้ชมบรรพบุรุษจัดการแทนแล้วนะครับนี่แหละครับทำอะไรไม่คิดทำอะไรไม่ศึกษานะเรียนไปก็ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่มีความรู้ด้านข้อมูลเกี่ยวกับธงชาตินะครับ แม้พอธงชาติตัวเองนี่เอาไปอุ้มอุ้มกอดนะครับเอาไปเชิดชูเอาไปเคารพ แต่เหยียบย่ำธงชาติประเทศอื่นนะครับดูครับพฤติกรรมของคนเขมร เนาะ ถึงว่าล่ะครับคนทั้งโลกนี้ถึงว่าเขมรแคนโบเดียเนี่ยเป็นที่น่ารังเกียจนะครับนะ บางคนนี่ไม่รู้จักบุญคุณนะครับทั้งทั้งที่ใช้สินค้าไทยเนี่ย มาทุกวี่ทุกวันตั้งแต่บรรพบุรุษยันถึงลูกหลานนะครับ แต่กลับเลือกที่จะมาเหยียบสินค้าไทยทิ้งเทสินค้าไทยเผาสินค้าไทย ทำเป็นว่าเกลียดกันประเทศเสื่อมนะครับนะนะ นี่แหละครับบอกกีตาร์บอกเลยว่าพฤติกรรมแบบนี้นะครับ อย่าหาทำนะพี่ๆไม่อย่างนั้นมันจะเหมือนกับหนุ่มเขมรคนนี้นะครับ ที่ทำให้ชีวิตล่มจม ไม่มีบ้านอยู่ นะครับพ่อแม่ลำบากไปด้วยเพราะว่าลูก ทำพฤติกรรมแบบนี้เนาะ ไฟไหม้บ้านนี่ เป็นเพราะเขาลบหลู่ธงชาติไทยนะท่านผู้ชม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับนะ คนเรานะถ้าเราไม่ทำสิ่งที่ผิดต่อ ประเทศอื่นชาติอื่นนะครับโดยที่เอามาเหยียบย่ำโดยที่เอามา เชิดชูเนี่ย เราก็ไม่เป็นไรนะบ้านเรือนเราก็ไม่พังพินาศชีวิตก็ไม่ล่มจมนะครับหลายรายนะชีวิตล่มจมเพราะว่าทำพฤติกรรมแย่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ